สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพื่อที่จะได้ผม มีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูและได้ชมนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดครับผิวเปนเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ส่วนสีทองนี้จะกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บนรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่รอยบุบรอยบี้ก็มีนะครับนี่อยู่ที่พระเศียรองค์ท่านเห็นชัดเจนนะครับรอยบุบรอยบี้เหรียญนี้ครับ ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญนี้ครับก็โอเคอยู่นะครับหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วต้องเก็บไว้ก่อนแล้วแบบนี้นะครับ อย่าไปคิดว่าจะเอาเฉพาะเอาเหรียญที่แบบ เป็น ยู เอ็น ซี เลยครับแต่มันหาไม่มีแล้วครับใน ยู เอ็น ซี ทุกวันนี้ครับยกเว้นนักสะสมมืออาชีพนะครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ขอบเฟืองครับโอ้โหสุดยอดครับขอบเฟืองเหรียญนี้สวยงามมากครับก็มีรอยบุบรอยบี้ตามขอบเหลี่ยมต่างๆแน่นอนครับดูสิครับเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับโกก็มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางนี้นิดหน่อยครับไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับสุดยอดสวยงามจริงนะครับ มาดูด้านหลังครับเรามาดูด้านหลังกันครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับชัดเจนแล้วนะครับเนี่ย ประเทศไทยครับตรงสื่อชัดเจนนะครับ อักษรเบลครับสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างมาที่หนึ่งเนี่ย สำหรับอักษรเบลได้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่านสองห้าสี่ห้านะครับท่าน เหรียญสิบปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ จะหายากเอาการนะครับเนี่ยทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจออยู่แล้วนะครับท่านส่วนตรงกลางนี่คือ พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านแต่ลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ เรามาดูจุดหนึ่งครับนี่จุดนี้คือจุดรอยนูนนี่ครับอืมนี่ครับจุดหนึ่งของเอเจดีวัดอรุณนี่รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบนะครับท่านรอยนูนเห็นชัดเจนนะครับ สวยงามกันนะครับนี่ครับเหรียญนี้ครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้ อยสี่สิบห้า นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยหกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ครับก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ในระดับยวนซีนเขาให้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับไม่เท่าไหร่ครับ อยู่ตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ